สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพิจิกท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะท่านใดค่ะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาพิจิกนะคะท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะค่ะชาวราศีพิจิกทุกท่านคะในช่วงปี 67 ตลอดทั้งปีจะมีอะไรเกิดขึ้นกับท่านบ้างและสิ่งที่จะบอกต่อไปนี้นะคะจะเกิดขึ้นกับท่านแน่นอนค่ะแล้วเรื่องอะไรบ้างมารับฟังกันเลยนะคะในช่วงปี 67 การเงินของท่านจะดีขึ้นกว่าปี 66 นี่ถือว่าเป็นข่าวดีของชาวราศีพิจิกกันเลยทีเดียวค่ะท่านมีโชคและข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองหลายครั้งนะคะคำว่าโชคและข่าวดีหลายครั้งที่ต้องพูดแบบนี้ก็เพราะว่าท่านมีโอกาสได้หยิบจับ รับทรัพย์ก้อนโตนั่นเองค่ะ โตสำหรับท่านนะคะเพราะว่าแต่ละท่านคำว่าก้อนโตจะแตกต่างกันออกไปนะคะ เป็นปีที่ท่านการเงินพลิกฟื้นกลับมาดีอีกครั้งหนึ่ง เรียกได้ว่าหายใจหายคอเรื่องเงินเงินทองทองได้โล่งขึ้นรายรับของท่านท่านจะสังเกตได้เลยว่าเพิ่มมากขึ้นที่สำคัญนะคะปีนี้ค่ะชาวราศีพิจิกเป็นปีที่ท่านขยันและหาเงินเก่งมาก จะมีเรื่องเฮงๆเกิดขึ้นกับดวงชะตา มีโอกาสได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ด้วยนะคะชนิดที่ว่าได้มาแบบง่ายๆและงงๆตอนลงมือทำไม่ได้คาดหวังอะไรแต่กลับทำสำเร็จ แต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้านะคะ ว่าเงินที่ท่านจะได้นั้นหลักๆจะมาจากงานจากความรู้ความสามารถและการลงมือทำเป็นหลักนะคะ แต่ก็จะมีบางช่วงค่ะที่ท่านมีโอกาสได้เงินจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่าโชคลาภจากตรงนี้ท่านจะได้มาไม่มากนะคะและไม่ได้มีกันทุกคนขอเน้นย้ำนะคะเพราะคำว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงหลักๆแล้วมักจะขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงชะตาของแต่ละท่านเป็นหลักบางท่านโชคลาภ จะได้มาจากงานได้มาจากด้านอื่นๆนะคะแต่ว่าบางท่านก็ได้จากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็มีเพราะว่าการเงินในปี66 67ที่ท่านจะได้นะคะ หลักๆคือท่านต้องลงมือทำโดยเฉพาะท่านใดที่ทำธุรกิจพ่อค้าแม่ขายรับงานอิสระฟรีแลนซ์นายหน้าคนกลางซื้อมาขายไป service รับเหมาต่างๆนะคะปี 67 เป็นปีทองเป็นปีที่ท่านงานดีเงินดีค่ะมีโอกาสได้ขยับขยายธุรกิจร้านค้าเป็นปีที่ชาวราศีพิจิกจะค้นพบช่องทางใหม่ๆในการทำงานหาเงินเพิ่มหากท่านทำธุรกิจหรือว่าค้าขายท่านก็จะค้นพบตลาดใหม่ๆหรือไม่ก็จะมีช่องทางการได้ขยับขยายแน่นอนจะมีพลังบางอย่างนะคะมากระตุ้นให้ท่านนั้นมีความอยากมีอยากได้อยากทำอะไร เพิ่มมากขึ้นอยากทำนั่นอยากทำนี่ไอเดียและโปรเจกต์เต็มไปหมดเลยค่ะเป็นปีที่คนรอบข้างช่วยเหลือผู้หลักผู้ใหญ่จะสนับสนุนและให้โอกาสผลงานของท่านเองก็เข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะปีที่ผ่านมาท่านทำดีแค่ไหนก็ไม่มีผลงานโดนมองข้ามโดนเด็กเส้นตัดหน้าโดนคนสนิทของผู้หลักผู้ใหญ่ตัดหน้าคนช่วยเหลือก็แทบจะไม่มีต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลัก ถึงเขาจะช่วยเขาก็ช่วยไม่เต็มที่บางครั้งก็จะมีข้อแม้มีข้อแลกเปลี่ยนไม่ยอมช่วยท่านฟรีๆเวลาที่ท่านช่วยเหลือคนอื่นนะคะท่านช่วยด้วยใจไม่ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนแต่เวลาที่คนอื่นจะช่วยเหลือท่านเหมือนไม่เต็มใจช่วยหรือไม่ก็จะต้องมีข้อ แลกเปลี่ยน ท่านจะโดน ลักษณะนี้เลยนะคะในช่วงปี66โดนจ้องจับผิดโดนใส่ร้ายท่านจะเป็นลักษณะนี้เลยจริงๆค่ะแต่ว่าในปี67นับว่าโชคเข้าข้างนะคะเป็นปีที่ท่านจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การทำงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามหรือไม่ว่าท่านจะทำอาชีพอะไรก็ตามท่านจะก้าวหน้าในสิ่งที่ท่านทำท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุน support หนุนหลังออกทุนให้หลายสิ่งหลายอย่างที่ท่านอึดอัดลำบากใจทั้งเรื่องงานครอบครัวนะคะแม้แต่เรื่องเงินเงินทองทองปี67ค่ะสิ่งเหล่านี้จะค่อยๆคลี่คลายเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นและเป็นปีที่เหมาะแก่การเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะหากปี66ท่านได้ศึกษาเรียนรู้ท่าน ได้วางแผนดีแล้วและพร้อมแล้วปี67เริ่มได้เลยนะคะแต่ให้ท่านค่อยๆทำค่อยๆเริ่มอย่าโลภมากอย่าใจใหญ่อย่าทุ่มเท ทั้งหมดในครั้งแรกให้ค่อยๆทำค่อยๆเริ่มค่อยๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์มกราคมกุมภามีนาเมษายังคงเหนื่อยค่ะ แต่ก็ถือว่าหลายสิ่งหลายอย่าง เริ่มที่จะคลี่คลายแล้วนะคะเริ่มที่จะดีขึ้นละแต่ยังไม่มากค่ะโดยเฉพาะด้านการเงินเริ่มดีขึ้นนะคะแต่พอเข้าช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปโอ้โหทีนี้ล่ะดีกว่าช่วงต้นปีชัดเจนค่ะ สิ่งดีๆเริ่มเข้ามาท่านใดไม่ค่อยมีโชคไม่ค่อยมีข่าวดี นับจากช่วงนี้เป็นต้นไปสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นมีโอกาสได้รับทรัพย์ก้อนโตอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นหรือมีเงินจำนวนเยอะๆมีเงินจำนวนมากๆผ่านเข้ามาในบัญชีแต่ก็ต้องขอบอกล่วงหน้าเช่นเดียวกันนะคะว่าเงินที่แต่ละท่านจะได้มานั้นจะแตกต่างกันออกไปนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเงินจำนวนที่ท่านไม่ค่อยได้สัมผัสหรือบางท่านอาจจะได้สัมผัสเป็นครั้งแรกในชีวิตแต่ก็ต้องบอกว่า จะได้มาในหลากหลายรูปแบบค่ะเช่นท่านได้มาเองจากงาน จากสิ่งที่ท่านได้ลงมือทำหรือเป็นเงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้หรือได้มาจากคู่ครองคนรักคู่ครองคนรักเขาได้ของเขามาแต่ก็ถือว่า เป็นข่าวดีเช่นเดียวกันนะคะบางท่านได้รับมรดกตกทอดหรือกู้ยืมสำเร็จได้รับอนุมัติวงเงิน เงินจะมาในลักษณะที่หลากหลายรูปแบบ ท่านจะได้มาแน่นอนเพราะพื้นฐานดวงชะตาบอกว่า ท่านมีดวงจะได้รับทรัพย์ก้อนโตจะมีเหตุให้ท่านได้เงินอย่างแน่นอนค่ะปี66การเงินของท่านติดติดขัดขัดหนักมากนะคะ แต่ว่าปี67ท่านจะดีขึ้นแต่ยังไม่ถึงขั้นร่ำรวยและสุขสบายนั่งกินนอนกินนะคะยังไม่ถึงขั้นปลดหนี้ปลดสินยังคงเหนื่อยอยู่ค่ะแต่ว่าในความเหนื่อยยากลำบากนะคะขอใช้คำนี้นะเพราะชาวราศีพิจิก ตั้งแต่ท่านนั้นจำความได้ท่านไม่เคยได้สบายนะคะต้องต่อสู้ดิ้นรนปี67เช่นเดียวกันแต่ท่านจะเห็นเงินจำนวนมากขึ้นชื่นใจกับรายรับที่ได้มามากขึ้น หากท่านตั้งใจที่จะซื้อขายแลกเปลี่ยนบ้านรถที่ดินอสังหาต่างๆ ท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นนะคะหากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามท่านจะได้ลงมือทำค่ะคลิปนี้นะคะจะไม่แยกการงานการเงินขออนุญาตบอกรวมกันไปคละเคล้ากันไป บางช่วงก็จะเน้นที่การงานเยอะหน่อยบางช่วงก็จะเน้นที่การเงินโชคลาภเยอะหน่อยนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นกำลังใจที่ดีให้กับท่านนั่นเองค่ะ ท่านใดที่ทำงานประจำรัฐวิสาหกิจรับราชการนะคะ ปี67อย่าขี้เกียจนะ ให้ท่านตั้งใจทำงานให้เต็มที่ไปเลยค่ะ เปิดงานมาใส่ให้เต็มที่หากได้รับมอบหมายให้ทำโปรเจกต์ใดก็ตามงานใดก็ตามไม่ว่าท่านจะอยากทำหรือไม่อยากทำแต่งานนั้นเป็นงานที่สำคัญให้ท่านทำให้เต็มที่สุดฝีมือไปเลยปีนี้เป็นปีที่การงานของท่านโดดเด่นและคนเห็นคุณค่าผู้หลักผู้ใหญ่ก็พร้อมที่จะช่วยเหลือสนับสนุนท่านเต็มที่อยู่ที่ตัวท่านว่าจะขยันหรือขี้เกียจอย่าได้ประมาทอย่าคิดว่าไม่มีคนเห็น อย่าคิดว่าไม่มีใครสนใจปีนี้มีคนจับจ้องท่านตลอดเวลาค่ะหากท่านทำดีท่านจะได้ดีแต่หากท่านทำไม่ดีขี้เกียจความลับจะถูกเปิดเผยให้สะสมผลงานไว้นะคะมีดวงได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วย และหากท่านใดที่สมมุติทำเกษตรนะคะผลงานของท่าน จะดีค่ะได้ผลผลิตมีชื่อเสียงหากท่านใดที่รับเหมาต่อเติมลูกค้านิยมชมชอบชอบฝีมือชอบความซื่อสัตย์ หาก ลูกค้าจะช่วยท่านโฆษณาเขาจะช่วยกันท่านโฆษณาเขาจะแนะนำกันบอกกันปากต่อปากบางท่านจะจับงานออนไลน์แบบจริงจังนะคะเช่นมีการผันตัวมาค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะคะและท่าน หากท่านอยากทำอะไรก็ตามในปี 67 ท่านจะมีจังหวะและโอกาสได้ลงมือทำ ท่านมักจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนและให้กำลังใจและที่สำคัญคนที่จะเข้ามาช่วยเหลือท่านเขาก็จะมีกำลังในการช่วยเหลือท่านนะคะ บางท่านไม่เคยมีหนี้สินก็จะมีหนี้สินเป็นปีที่ท่านนั้นจะได้บ้านได้รถที่ผ่านมายื่นกู้ยังไงก็ไม่ผ่านติดติดขัดขัดทั้งที่มีความพร้อมทุกอย่างนะคะเขาต้องการอะไรท่านมีให้เขาต้องการอะไรท่านก็มีให้แต่ไม่ผ่านพอเข้าปี67ท่านจะผ่านได้มาสมดังใจที่ท่านนั้นตั้งใจว่าอยากจะได้มาค่ะมีดวงได้ทรัพย์สินราคาแพงนะคะจะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นบ่อยกว่าช่วงปี66บางท่านลืมตาอ้าปากได้อีกครั้งหนึ่งเลยทีเดียว จากที่ติดลบก็จะกลับมามีเงินพอกินพอใช้นะคะหมุนเงินได้คล่องขึ้นจัดการกับภาระหนี้สินต่างๆได้ดีขึ้นบรรยากาศภายในครัวเรือนก็ดีขึ้นเป็นปีที่ท่านมีดวงการโยกย้ายด้วยนะคะชาวราศีพิจิกหากไม่ได้ย้ายงานบางท่านก็จะได้ย้ายที่อยู่อาศัยมีดวงได้เดินทางไกลไปถึงต่างถิ่นต่างแดนบางท่านจะมีบ้านเป็นของตัวเองหรือไม่ก็ได้ต่อเติมรีโนเวทบ้านครั้งใหญ่นะคะการงานในช่วงปี67ต้นปี67จะเหนื่อยหน่อยแต่พอเข้าช่วงเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป ท่านจะเริ่มหายใจหายคอได้โล่งขึ้นการงานราบรื่นและมีดวงได้รับผิดชอบงานหรือว่าโปรเจกต์ใหญ่ๆจะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นและเป็นเรื่องที่ดีๆสำหรับตัวท่านหากอยากทำงานชิ้นไหนท่านจะได้ลงมือทำจะมีคนเข้ามาให้โอกาส ปี67ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาและละเอียดรอบคอบกับทุกๆเรื่องอย่าตัดสินใจเร็วจนเกินไปอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไปอย่าเชื่อใจคนมากจนเกินไปนะคะในปี67ท่านมีดวงจะถูกหลอกถูกโกงหรือมีดวง ถูกหักหลังนะคะมีคนแทงข้างหลังท่านจะได้เห็นธาตุแท้ของคนในปี67ท่านจะได้สัมผัสกับสิ่งที่ท่านยังไม่เคยได้สัมผัสมาก่อนสรุปนะคะการเงินดีขึ้นการงานยังคงเหนื่อยแต่ก็ดีกว่าปี66สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยคนรักและเมตตาแต่ยังคงเหนื่อยใจกับคนบางคนนี่คือสิ่งที่ท่านจะได้สัมผัสนะคะแต่ก็ถือว่าดีกว่าช่วงปี66แน่นอนขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขตลอดปี67และตลอดไปนะคะคิดหวังสิ่งใดขอให้ได้มาซึ่งสิ่งนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ